It starts with
I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. So unreal, didn't look down below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and even though I
บวกมีสองรอบเป็นสี่รอบนะ ไปแล้วก็วายไปหนึ่งขาดไวแค่สองตัวครับผมจะทองล้วนแล้วเออขาดวายแค่สองตัวจะเป็นทองล้วนๆแล้วนะ อ่ามาดูกันเลย เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวสวยไปทองแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่ควรเล่นหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับผมอาอยู่กับผมอาชัยสไนเปอร์นะจ๊ะอ้าววันนี้เราเหมือนเดิมมาใช้สูตรนะหาเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะที่สุดนะ เออ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผมเออหงอคงอ่ะเอออัญเชิญพระไตรปิฎกนะลุยเลย let's go เลยเกมนี้แหละ <coughs> นี่แหละเกมนี้แหละมีตือบอยก่ายครับผมอ่า ไปขอเพิ่ม bet หน่อยเพิ่ม bet หน่อย ทุนก็มา อ่า ทุนมาสองพันนะเล่น bet สามแล้วกันซื้อไม่ได้เกมนี้ลุยเลยแล้วกันเทอร์โบ ปกติเนี่ยสามสิบรอบปฏิบัติ อ่า <coughs> เกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจะแปลงแปลงตัวเป็นสีทองนะอ้าว scatter จ้า มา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 จะเข้าไปเล่นหน่อยอ้าวมาแล้ว เออ นิ้วจะเลยใช่ไหม มาดูกันแล้วผม scatter จะเป็นยังไงจะเฟียฟาร์มมะพร้าวแก้วหรือเปล่าวะ อ้าววายเก็บมาหนึ่งต้องเก็บวายให้ครบนะจ๊ะพระถังซัมจั๋งจะเปลี่ยนเป็นสีทอง อ่าสี่ร้อยสี่ร้อยสองบาทไปก่อนเลย มา เออเก็บไว้กี่ตัวเนี่ยอ่าวายมาสองตัวแล้วอ่า โอเค พระถังซัมจั๋งเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีทองนะได้รอบเพิ่มด้วยสองรอบ ไป ไป เอ้ย ง่อโคงนะต้องเก็บไว้ถึงจะเป็นถึงจะเป็นตัวทองนะต้องเก็บสามตัวนะทุกทรงอ่าหนึ่งตัวละ เอาขอหน่อยเถอะว่าขอเก็บทองเออสองตัวขาดไว้ตัวหนึ่งจะเป็นสามตัวนะจ๊ะ มาข้อดีๆเลยข้อดีๆอ่าสามนะงอคงได้รอบเพิ่มสองรอบนะเปลี่ยนเป็นสีทอง เอาต่อไปเติมโป๊ยไก่นะจ๊ะเติมโป๊ยไก่นะ เอาไว้โอ้โหข้อที่ละสองตัวสองวายเลยไม่ได้หรือไงวะ เออ ป้าบไปเก็บไปก่อน ไป อ้าวฆ่าอีกตัวนึง โอ้มาทีเดียวสองสามตัวเลยไม่ได้หรือยังไงเนาะ ไปโอ้ยวายเหลืออีกสองรอบเอง ตัวสุดท้ายมันจะได้แปลงเป็นทองหรือเปล่าเนี่ย เอา ชิบหายแล้วงานยากแล้วกู ไม่วายเออสวยมา บวกสองรอบครับผมบวกสองรอบมา มาบวกไอ้ตัวหลังอีกหนึ่งตัวเหลืออีกสองวายสองตัวข้อเธอวะ ข้อเธอวายสองตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหบันไลไส้แล้วกู ข้อน้อยพี่โอ้โหตัวเดียววายมาตัวเดียวตายอย่างงี้ โอ้ย เออไม่เป็นไรครับผม เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทมาต่อเลยต่อเนื่อง มาเพิ่มทุนเข้ามาอีกหนึ่งพันสอง เอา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 แก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อยโอ้โหเลยเอาล่นลงมาพอดี เอามามามาเปลี่ยนเป็นตัวทองให้หน่อยเถอะมาทีละสองทีละสามก็ได้นะวายอ่ะเออ อ่า เออมาทีละสองงี้สวยดิไม่ต้องจ่ายเลยเอาเอาวายมาก่อนเอาวายมาก่อน อ่าโอเคพระถังพระถังนะพระถังเป็นสีทองเรียบร้อยแล้ว บวกอีกสองรอบปั๊บอ่าขอไว้สองตัวสองตัว ขอไว้อีกสองมาสองสามสองสามก็ได้เอามาตัวเดียวยังดีดีกว่าว่าวว่ะ มาข้อดีๆข้อดีๆหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าสวยครับผมหงอคงเปลี่ยนเป็นทองเรียบร้อยแล้วอ่ามาต่อไปตือโป๊ยไก่นะตือโป๊ยไก่ อ่าขอวายมาเพิ่มสองรอบสามรอบมา ปึ๊บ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 โอ้โหจบแล้วกูเออ มีโอกาสมีโอกาสที่วายจะตกโอ้โหว่าวไปสองรอบติดแล้วกูข้อดีๆหน่อยอ่าสวยสวยสวย ขาดตัวเดียวขาดไวอันนึงอ่าขาดไวอันจะเป็นสีทองครบสามตัวเออตัวที่สี่ต้องมาว่าตอนนี้โอ้โหชิบหายแล้วกู ข้อไวดีหน่อยไวอะ <coughs> วาวสะบัดเลย เอ้ยขอดีๆไว้ไว้อ่าโอเคบวกอีกสองรอบเป็นสี่รอบนะ ไปแล้วก็วายไปหนึ่งขาดไวแค่สองตัวครับผมจะทองล้วนแล้วเออขาดวายแค่สองตัวจะเป็นทองล้วนๆแล้วนะ อ่ามาดูกันเลย เออปึ๊บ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 อ้าวสวยไปทองแล้วมาห้ารอบนี่แหละจ่ายสะบัดเลยล่ะคอยดู ปึ๊บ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 มา ห้ารอบครับผม อ้าวไปเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทนี่แหละหลังจากนี้คือขอบกำไรล้วนๆเลยนะเออ ปึ๊บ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 โอ้โห มันน้อยจัด เออมาให้เต็มดิ เอาเหลืออีกสามรอบครับผม ไป เก็บไปก่อนแปดร้อยแปดสิบสี่บาทไปเหลืออีกสามรอบจ่ายหนักๆหน่อยนะ เออตัวภาพไปเยอะภาพมาเยอะอ่าสวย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  ไปครับผมห้าร้อยสี่สี่โอ้ยทำไมได้น้อยอ๋อตัวหนังสือมันถูก เอาเลยอีกสองรอบว่ะอีกสองรอบอีกสองรอบ ตะดึงตะดึงตะดึง อ่าเก็บมาอีกสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะเอารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ววะ มา โอ้ยเค ไม่ถึงตัวหลังนะเนี่ยไม่ถึงตัวหลังนะ โอเคฟาดมาสามพันห้าร้อยสี่สิบสามบาทนะครับผม เออ เอาเอาเอาแถมหรือเปล่าแถมหรือเปล่าล่ะแถมหรือเปล่าล่นล่นล่นลงมา เออ เออมามาโอ้ยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่ทำให้ผิดหวังใครสนใจนะครับผมสนใจสูตรนะทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะอ่าสอบถามแอดมินได้เลยนะสอบถามว่าแอดมินว่าอ่าทำไงถึงจะได้สูตรนะจ๊ะไม่ยากครับผมไม่ยาก ไปตอนนี้ใส่แย่ว่ะเออ พระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกไม่ซ่องซ่อนให้มันแตกก็เยอะแล้ววะ เออมา พระถังพระถัง <laughs> เอเป็นทองช้ามากตอนนี้เออตอนนี้เป็นทองช้ามากครับผม เออข้อทีละสองสามตัวได้ไหมวายอะ ไป เอาละกูเอาละกู เออโอ้โหสงสัยจะแย่ตอนนี้สงสัยจะแย่ โอ้ตายตาย ห้ารอบเหลืออีกสองตัวด้วยยังไม่เป็นท้องอ่ะ มา วายมาเยอะวายมาเยอะ อ๋อเกลือแล้วกูตอนนี้เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เออ เอาละเอาละงานงอกกูแล้วเออ ไปดิข้อดีๆข้อดีๆหน่อย ตึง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 โอ้โหวายไม่มาเลย จบแล้วใคร ไม่ขาดทุนหรอกเพราะมันเข้าไวนะแต่ว่ามันจ่ายน้อยนะ เออมันทองแค่สองตัวเองโอ้โหจบแล้วครับผมตอนนี้ได้มาหกร้อยหกสิบบาท เออพอดีกว่านะ เอาเอาเอา ไปครับผมอ่าใครสนใจสุดนะจ๊ะทักหาแอดมินได้เลยนะเออเราเราเอาทุนเข้ามา สองพัน บาทนะได้กำไรมา ห้าพัน กว่าบาทนะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะอ่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ชัยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ